แม้คดีแตงโมจะสรุปวันนี้เขาประชุมกัน
อืม
DSI ประชุมนะครับ เราสนใจเอกสารหลายชิ้นมาก ใน4ภาพเนี่ยเราสังเกตรายละเอียดเห็นอะไรบ้าง คุณเก๋และท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ป้ายโฆษณาข้างหลังภาพ
อืม
บางทีมันก็ถูกบัง บางทีก็ไม่มี ผมยกตัวอย่าง ภาพที่1ก่อนแล้วกัน ภาพที่1ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมรู้สึกอะไร
อืม
ท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้างครับ
<chuckles> มันไม่เป็นมือนะอาจารย์
มือแตงโมที่เอื้อมมากอดที่หน้าอก ยังไม่นับว่าขอบ ของรูปของคุณกระติกและแขนคุณแตงโม มันมีช่องไฟ ภาพนี้นอกจากเรื่องที่หนึ่งที่ผมตั้งสังเกตข้อเรื่องมือนะ ทั้ง4ภาพจะเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง
อืม
คืออะไรรู้ไหมครับ ถมดำบริเวณร่องคอที่ควรจะเห็นทะลุไปข้างหลัง
ค่ะ
เห็นสายสลิงสะพานพระราม8แต่กลับไม่เห็น จะเห็นได้ว่าภาพนี้เนี่ยภาพคุณกระติกเนี่ย มีเส้นผมปิดบังใบหน้าคุณแตงโม
ค่ะอืม
ภาพที่2มือคุณกระติกที่อยู่ที่เข่าคุณแตงโม ใน4ภาพนี้ผิดปกติที่สุดท่านผู้ชมรู้ไหมครับ มันมีแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลัง
อืม
วางทาบอยู่บนขาคุณแตงโม ซึ่งมันควรจะเป็นเงาใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าไม่เนียน นอกจากนี้มือคุณแตงโมตอนนี้ไปจากเดิมที่อยู่ที่หน้าอกมาอยู่ที่บ่าแล้วท่านผู้ชมดูสภาพมือสิครับ
อืม
ว่ามันแปลกไหม
<chuckles> อันนี้ตัดน่าเกลียดมากเลย
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม
มีติดฉากหลังมาด้วย
ท่านผู้ชมเห็นลมพัดผมคุณกระติกมาที่หน้าคุณแตงโมนะ
ค่ะ
แต่ว่าขอบแขนลมกับพัดตวัดกลับมีทิศทางสวนกัน
เออ
แสดงว่าแต่งเส้นผมไม่ทันหรือเปล่า ภาพที่
แตงโมหลับตาข้างเดียว
4 แตงโมหลับตาข้างเดียว ภาพนี้ก็มีความแปลกอยู่อีกหลายอย่าง โดยเฉพาะการหันหน้าสรีระขอซูมที่คุณแตงโมนิดนึงครับ หลับตาหนึ่งข้างนะ ผมจะบอกว่าต่างหูอะครับ เห็นมันเป็นแปดเหลี่ยม คล้ายๆกับลายฉลุ ผมทิ้งโจทย์ว่าพวกผมกำลังทำงานอย่างหนัก เราจะทำเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปให้ DSI
ค่ะ
ได้เห็นเมื่อผมทำเสร็จ ผมจะนัดแถลงข่าว
อืม
กับสื่อมวลชน เอาเป็นว่าพวกเราไม่ถอย ยังไม่เลิก ง่ายๆ